อ่าครับก็ ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ และในสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาดูในส่วนของ ชุดสรุปนะครับของช่องอาจารย์ลุงพารวยหนึ่งหกแปดนะครับ ผมก็ได้ทำชุดสรุปออกมาแล้วนะครับให้กับ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะฮะ ก่อนอื่นก็ขออ่านคำเตือนนิดนึงนะครับ คำเตือนตัวเลขนี้เป็นเพียงแนวทางคิดคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนให้มีการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เรามาดูในส่วนของชุดสรุปกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นใบชุดสรุปนะครับก็เป็นของงวด ผมจะลองให้ดูสถิติก่อนนะฮะ ของงวดที่แล้วนะครับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะฮะสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะฮะ เราจะให้ดูในส่วนของเลขวิ่งบนล่างยี่สิบปีนะครับเป็นหลักนะฮะ ก็อย่างตัวนี้นะครับงวดที่แล้วผมให้วิ่ง ห้านะครับ ห้าตัวเดียวนะฮะงวดนี้เขาออกไปที่ เก้าห้าหนึ่งนะครับล่างหกสามนะฮะในส่วนของเลขวิ่งนะครับเขาก็เข้าไปที่บนนะฮะ ผมจะลองย้อนสถิติให้ดูนะฮะในส่วนของเลขวิ่งบนล่างชุดนี้เขาเดินดีนะฮะ จะลองย้อนให้ดูตั้งแต่ วันที่ สามงวดที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะฮะสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะฮะ อย่างงวดนี้นะครับเลขเด่นนะฮะ เลขวิ่งบนล่างยี่สิบปีนะครับ ผมให้วิ่งสองตัวนะครับเลขสามกับเลขศูนย์นะ งวดนี้เขาเข้าสามนะฮะเข้าไปที่บนนะครับพอบนเขาออกสี่ห้าสามล่างหนึ่งหนึ่งนะฮะ ท่านสังเกตดูนะฮะในส่วนของเลขวิ่งบนล่างยี่สิบปีส่วนใหญ่ เขาจะ เข้าแต่บนนะฮะ ก็จะมีติดล่างบ้างนานๆจะมีสักงวดหนึ่งนะฮะ เรามาดูงวดถัดไปนะฮะ หลังจากวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะฮะก็จะเป็นงวดวันที่ สิบหกสิงหานะครับ ถัดจากสามสิบเอ็ดกรกฎาคมก็จะเป็นงวดวันที่สิบหกสิงหา ในส่วนของเลขวิ่งบนล่างยี่สิบปีนะฮะ ผมให้วิ่งตัวเดียวนะครับคือสองนะฮะ งวดนี้เขาก็ถูกไปที่บนนะฮะเพราะสองงวดนี้ เขาออกไปที่เจ็ดแปดสองนะครับล่างออกหกเจ็ดนะฮะ ในส่วนของเลขวิ่ง ตัวเดียวนะครับงวดนี้ได้แค่ตัวเดียวนะก็เข้านะฮะในส่วนของเลขวิ่งนะครับในส่วนของตัวชุดนี้คือเลขประกบนะกรณีที่เลขวิ่งเขาไม่มานะเขาก็จะเข้าในส่วนของตัวกันนี่คือตัวกันนะ เรามาดูถัดไปนะครับสถิติย้อนหลังนะผมได้เก็บไว้ให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะจากสิบหกสิงหานะครับก็จะเป็นในงวดของวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อย หกสิบหกนะครับในส่วนของเลขวิ่งบนล่างยี่สิบปีนะฮะ อย่างงวดนี้ผมให้วิ่งที่เลขแปดตัวเดียวนะครับ อ่างวดนี้นะครับเขาก็ถูกไปที่บนนะฮะ เพราะบนเขาออกสี่เจ็ดแปดนะฮะล่างออกไปที่เก้าหนึ่งนะฮะ งวดนี้ให้เลขวิ่งก็คือเลขได้แค่ตัวเดียวนะฮะก็ออกไปที่บนเลขแปดนะฮะ เรามาดูนะฮะถัดจากหนึ่งกันยานะฮะลองดูสถิติย้อนหลังก่อนนะครับเพื่อว่า เอฟ ซี จะได้มีความมั่นใจในส่วนของเลขวิ่งบนล่างยี่สิบปีชุดนี้นะครับ จากหนึ่งกันยาก็มาวันที่สิบหกกันยานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหกเราดูเฉพาะในส่วนของเลขวิ่งบนล่างยี่สิบปีนะฮะ งวดนี้ผมให้วิ่งสองตัวนะครับเลขหกแล้วก็เลขเก้านะฮะ งวดนี้เขาเข้าไปที่เลขหกนะครับ ถูกไปที่ล่างนะฮะ บนเขาออกแปดหนึ่งสองล่างเขาออกสี่หกนะครับ งวดนี้เลขวิ่งเขาก็ เข้านะฮะเข้าไปในส่วนล่างเลขล่างนะฮะ ก็ตั้งแต่ให้ดูมานะฮะตั้งแต่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะฮะอันนี้เข้าบนนะฮะ อันนี้ก็เข้าบนนะฮะ ชุดนี้ก็บนนะฮะ ตัวเดียวนะ อ่าสองตัวนี้เข้าล่างนะฮะท่านลองสังเกตดูนะฮะมีล่างติดแค่งวดเดียวนะนอกนั้นก็จะ เข้าบนยาวมาเลยนะเรามาดูในส่วนของงวดวันที่หนึ่งตุลานะ สถิตินะฮะหนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ในส่วนของเลขวิ่งบนล่างยี่สิบปีนะครับผมให้เลขวิ่งงวดนี้นะฮะ ทำได้สองตัวนะครับ ก็คือเลขหนึ่งแล้วก็เลขศูนย์นะฮะ อ่างวดนี้ก็เข้าไปที่บนนะครับในตำแหน่งของเลขศูนย์นะครับเพราะบนเขาออกไปที่สองศูนย์สองล่างหกหกนะครับ เลขวิ่งบนล่างยี่สิบปีก็เข้านะฮะ แล้วเรามาดูถัดไปนะครับจากหนึ่งตุลานะครับก็มาสู่งวดที่วันที่สิบหกตุลานะ สิบหกตุลานะครับผมให้วิ่งเลขวิ่งบนล่างยี่สิบปีนะฮะ ให้วิ่งเจ็ดนะครับ งวดนี้ให้วิ่งเจ็ดแต่งวดนี้เลขวิ่งเขาไม่มาครับแต่ว่าเขาก็มาเข้าในส่วนของ ตัวกันนะฮะนี่คือตัวกันนะที่ผมเขียนไว้ให้ตลอดนะ นี่ครับนี่ก็คือตัวกันนะ แต่ละงวดมันก็จะมีในส่วนของเลขกันอยู่นะฮะ จะมากจะน้อยก็แล้วแต่นะฮะแล้วแต่บางงวดจะทำได้กี่ตัวนะครับ อย่างงวดนี้เลขวิ่งเขาไม่เข้านะครับเขาก็มาเข้าตัวกันนะก็จะเป็นงวดแรกนะครับที่ผมทำให้ แล้วก็นำลงในช่อง YouTube นะครับก็จะมีงวดนี้ที่หลุดจากเลขวิ่งนะครับมาเข้าในส่วนของตัวกันนะ และตัวกันเขาก็ยังเดินมาที่บนนะเข้าไปที่บนนะ เพราะงวดนี้เขาออกเลขเบิ้ลนะฮะ สี่เบิ้ลบนเบิ้ลล่างนะเบิ้ลเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังนะสี่สี่หกนะฮะแล้วก็ล่างสี่สี่นะครับ ทั้งบนทั้งล่างมีเลขแค่สองตัวนะ อันนี้เขาก็ถูกไปที่ตัวกัน เรามาดูอย่างงวด ล่าสุดนะฮะงวดก่อน จะถึงนะฮะก็คืองวดวันที่หนึ่งพฤศจิกาสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะฮะ เลขวิ่งบนล่างยี่สิบปีนะครับ ผมให้วิ่งห้านะฮะงวดนี้ให้วิ่งห้าตัวเดียวนะฮะ มีโอกาสมาได้ทั้งบนและล่างนะฮะแต่ส่วนใหญ่เขามาบนนะฮะ ผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอย่างงวดนี้เขาก็ติดไปที่บนนะฮะ บนเขาออก เก้าห้าหนึ่งนะฮะล่างเก้าสามนะเอ้ยหกสามนะฮะโทษที หกสามนะฮะ ในส่วนของเลขวิ่งชุดนี้นะฮะก็คือให้จับแค่ เฉพาะหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยเท่านั้นนะครับไม่เกี่ยวกับหลักหลักร้อยนะครับ เลขวิ่งชุดนี้ก็คือเป็นวิ่งเฉพาะหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับท่านสามารถหาเลขตัวอื่นมาจับประกบได้เลยนะครับท่านก็จะได้เลข สองตัวนะฮะ สองตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งฉลากกินแบ่งของรัฐบาลนะ อ่าเรามาดูเลยครับผมจะทำให้ดูอย่างงวดปัจจุบันเลยนะฮะ อ่า สำหรับงวดวันที่ อ่า สิบหกพฤศจิกาสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ผมจะใช้ในส่วนของเลขวิ่งนะครับงวดนี้นะฮะเลขวิ่งบนล่างยี่สิบปีนะครับ ก็วิ่งตัวเดียวนะครับงวดนี้นะครับทำมาออกมาได้เลขตัวเดียวนะครับก็คือ เลขหนึ่งนะฮะ ส่วนกรอบนี้ก็คือในส่วนของเลขกันนะฮะแต่ให้เราเน้นในส่วนของเลขวิ่งเป็นหลักนะครับเพราะส่วนใหญ่เขาจะเข้า ในส่วนของเลขวิ่งนะครับส่วนใหญ่ แต่ถ้าเลขวิ่งเขาหลุดเขาถึงจะมาเข้าในส่วนของตัวกันนะครับ และสำหรับงวดนี้นะครับผมก็จะใช้ในส่วนของ สูตรโครงสร้างนะครับมาเป็นตัวจับนะฮะอย่างงวดนี้ก็จะเป็นสูตรของชุดมหาโชคนะฮะ งวดที่เก้าสิบเอ็ดแล้วนะครับ มาเป็นตัวจับนะครับอย่างกรณีอย่างนี้นะครับเลขวิ่ง ได้หนึ่งนะฮะผมก็จะใช้ตัวจับก็คือ อะไรที่มีหนึ่งในส่วนของชุดมหาโชคนะครับ อ่าเราลองมาจับกันดูเลยนะฮะ ก็จะได้นะฮะ หนึ่งสองครับ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก แล้วก็หนึ่งเจ็ดนะครับก็จะเหลือเพียงแค่หกตัวเท่านั้นนะครับสำหรับเลขเด่นงวดนี้นะฮะ หกตัวเท่านั้นนะครับ เอฟ ซี และเราก็จะใช้ในส่วนของสูตรโครงสร้างนะครับมาเป็นตัวจับอีกทีนะครับเพื่อหาคัดหาเลขเด่น ให้แคบลงมาอีกนะครับ อย่างงวดนี้ผมก็จะลองใช้ในสูตรของเลขคัดสูตรโครงสร้างนะครับ A R R เก้า นะครับ อย่างสูตรโครงสร้างสูตรนี้ผมก็ได้ลงให้กับ เอฟ ซี แล้วนะครับ ในทางช่องของ YouTube นะครับ ผมได้บอกว่าให้หาในส่วนของเลขเด่นนะครับ มาเป็นตัวจับ อย่างงวดนี้นะครับ เราเลขเด่นของเราได้เลขหนึ่งนะฮะ แล้วเราลองมาดูนะฮะ ในส่วนของสูตร อาร์ เก้า เลขหนึ่งเขามีอะไรบ้างนะฮะ ก็จะมีหนึ่งสามครับ อ่า เราติ๊กไว้ก่อนครับ หนึ่งสามมีแล้วครับ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ครับ หนึ่งสี่มีฮะ หนึ่งห้านะครับ หนึ่งห้าก็มีนะครับ หนึ่งหก หนึ่งหกก็มีครับ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดก็มีครับ หนึ่งแปด หนึ่งแปด ในส่วนของชุด อาร์ เก้า มีแต่ชุดมหาโชคไม่มีนะฮะ อ่า เราจะใช้ชุดมหาโชคเป็นแกนหลักแล้วกันนะฮะ ก็จะเหลือเลขเด่นห้าตัวนะฮะ แล้วจากจากเราจับชุด อาร์ เก้า แล้วนะครับ เราก็จะมาลองใช้ในส่วนของชุด พี หนึ่ง นะครับ มาจับเพิ่มนะฮะ พี หนึ่ง ในส่วนของเลขเด่นเลขหนึ่งนะฮะ ใช้เฉพาะเลขหนึ่งนะครับ มาเป็นตัวจับนะฮะ อ่า พี หนึ่ง อย่างกรณี พี หนึ่ง นะฮะ อ่า อะไรที่มีเลขหนึ่งครับ ก็จะมีในส่วนของ เดี๋ยวนะฮะ ขอจัดกล้องนิดหนึ่งครับ อ่า พี หนึ่ง นะครับ ก็จะมีหนึ่งหกนะครับ หนึ่งหก อ่า เราก็ติ๊กเป็นจุดที่สองครับ หนึ่งห้า นะครับ อันนี้ก็จุดที่สองครับ หนึ่งสี่ นะครับ อ่า หนึ่งสี่ แล้วก็หนึ่งสามสามหนึ่งนะฮะ ตัวนี้นะฮะ อ่า เป็นตัวที่สามนะฮะ หมดหรือยังนะ เดี๋ยวให้ดูนะ อ่า ในส่วนของเลขหนึ่งนะครับ เราจะหาเฉพาะจับเฉพาะเลขเด่นนะครับ เพราะงวดนี้เราเด่นสุดคือเลขหนึ่งนะฮะ อ่า เนี่ยหมดแล้วนะฮะ แล้วเรามาจับอีกหนึ่งสูตรครับ ผมก็จะใช้ในส่วนของ พี สอง นะฮะ พี สอง มาเป็นตัวจับอีกหนึ่งสูตรนะครับ อย่างกรณี พี สอง เลขหนึ่งมีอะไรบ้างครับ มีหนึ่งสี่นะฮะ อ่า หนึ่งหกครับ แล้วก็หนึ่งเจ็ดฮะ แล้วก็หนึ่งแปดนะฮะ หนึ่งแปดไม่มี อ่า ชุดมหาโชคไม่มีหนึ่งแปด โอ้ แสดงว่าหนึ่งแปดนี่เด่นอยู่นะฮะ ก็น่าจะขอเติมหนึ่งแปดอีกสักตัวนะ <laughs> ดูแล้วนี่หนึ่งแปดนี่ติดในส่วนชุดโครงสร้างถึง สองสูตรเลยนะฮะถ้าสังเกตดูนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นชุด อาร์ เก้า นะฮะก็มีหนึ่งแปดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นชุด อ่า พี หนึ่ง นะ พี หนึ่ง ไม่มีหนึ่งแปดนะฮะ แต่ว่าในส่วนของชุด พี สอง ครับมีหนึ่งแปด เอาเป็นตัวกันแล้วกันนะครับ อ่าโอเคนะฮะถ้าอย่างตัวนี้นะครับเลขเด่นเราก็จะเห็นนะฮะว่าเด่นสุดนะครับ ที่ จุดเยอะสุดก็น่าจะเป็นหนึ่ง สี่แล้วก็หนึ่งหกนะฮะ อ่า โอเค แล้วผมก็ได้สรุปลงในใบชุดนี้เลยนะฮะ อ่านี่คือใบสรุปนะครับใบสรุปของงวดวันที่ สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อย หกสิบหกนะฮะ ผมให้เลขเด่นนะครับ ก็คัดมาจากชุดนี้แหละครับ เด่นสุดนะครับผมให้ก็คือสามหนึ่งนะครับแล้วก็สี่หนึ่งหกหนึ่ง สองตัวนี้เป็นตัวที่เด่นสุดนะครับ ตัวรองก็จะมี หนึ่งสองนะครับแล้วก็เจ็ดหนึ่งนะฮะ แล้วก็ห้าหนึ่งนะครับห้าหนึ่งในส่วนชุดนี้ก็คือ โดยตำแหน่งเราเขาติดดับนะฮะ ชุดนี้แล้วเขาก็ไปออกตรงกับงวดที่แล้วงวดที่แล้วก็ห้าหนึ่งนะ จริงงวดตัวนี้นี่สามารถตัดทิ้งได้เลยนะฮะ ท่านเปลี่ยนเป็น หนึ่งแปดได้นะฮะ ใส่เป็นหนึ่งแปดแทนหนึ่งห้าก็ได้นะฮะ อ่านี่ผมเติมมาให้สดๆเลยนะ ก็ เพราะว่าในส่วนของชุด อาร์ เก้า นะครับกับชุด พี สอง หนึ่งแปดเขาเด่นนะ อ่าแล้วก็กันไว้หนึ่งกันไว้ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งนะฮะ อ่าเรามาดูในส่วนของชุดอื่นบ้างนะครับอ่ากรณีที่ว่าเลขวิ่งเลขหนึ่งเขาไม่มานะฮะกรณีนะฮะ อันนี้ก็คือในส่วนของเลขกันนะฮะถ้าหนึ่งเขาไม่มาครับเขาก็จะมาเข้าในส่วนของ ตัวกันชุดนี้แหละครับ ท่านก็ซื้อกันไว้น้อยๆนะฮะ เราก็จะไปเน้นในส่วนของชุดนี้เป็นหลักนะฮะ และชุดนี้เราก็ซื้อกันไว้นะฮะกันไว้ตีทุนกลับนะฮะก็เป็น กรณี เขาหนึ่งเขาไม่มาเขาก็จะมาเข้าในส่วนของ เลขชุดเก้าตัวนี้นะครับ อ่าเรามาดูถัดไปนะครับในส่วนของใบสรุปนะครับ ส่วนเลขดับสามปีนะฮะ ผมจะคัดมาให้แค่สองสูตรนะฮะอย่าง L L แอล หนึ่ง นะฮะของหลักร้อยนะฮะ ชุดนี้คือตลอดสามปีนะครับเขายังไม่เคยหลุดเลยนะฮะ ก็คือได้แก่เลขศูนย์นะครับสูตรนี้สามปี ยังไม่เคยหลุดเลยนะครับผมให้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถ้าจะซื้อติดสามตัวนะฮะก็ถ้ามีเลขศูนย์นะในส่วนของเลขเด่นหลักร้อยมีเลขศูนย์ท่านตัดทิ้งได้เลยครับ ก็จะลดต้นทุนได้นะครับแต่เราก็มาดูในส่วนของหลักสิบล่างนะครับหลักสิบล่างอันนี้ก็ดับสนิทสามปีนะครับตลอดสามปีในส่วนของสูตรนี้นะครับ ก็คือดับสนิทนะครับไม่มานะ ก็คือให้ดับเลขหกนะฮะ ถ้ากรณีท่านจะซื้อในส่วนของเลขล่างถ้ามีใน ถ้ามีเลขหกนะครับถ้าท่านชอบเลขหกก็ย้ายให้ไปอยู่ในตำแหน่งของหลักหน่วยนะฮะเพราะว่าหลักสิบเขาดับ สามปีติดเลยนะฮะ ดับสนิทครับก็สามารถตัดทิ้งได้เลยครับในตำแหน่งของหลักหน่วยนะเอ้ยหลักสิบนะฮะ ก็สามารถลดต้นทุนได้นะครับเรามาดูในส่วนของหลักร้อยนะครับ ผมจะคัดมาตั้งแต่เลขเด่นนะฮะเด่นหลักร้อยนะฮะหกตัวนะฮะ แล้วก็ตัดด้วยเลขดับ ของชุดอาจารย์ลุงนะฮะก็จะเหลือในแค่เลขเด่นจริงๆนะครับในส่วนของหลักร้อยเพียงแค่สามตัวนะฮะ ท่านก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับว่าท่านชอบหรือเปล่านะ ถ้าชอบก็นำไปใช้งานนะฮะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของสูตรบนล่างยี่สิบปีนี้นะครับที่ผมทำให้แล้วก็ย้อนสถิติให้ เอฟ ซี ดูนะครับสถิติส่วนใหญ่เขาจะมาบนนะฮะที่ให้ดู F ให้ เอฟ ซี ดูเมื่อกี้นะเขาจะมาล่างหนึ่งงวดนะฮะเมื่อกี้นะฮะ เลขเด่นนะฮะเขาจะมาล่างหนึ่งงวดนอกนั้นเข้าบนหมดเลยครับและในส่วนชุดนี้นะฮะเขาติดหลุด มาเข้าตัวกันเพียงแค่งวดเดียวนะฮะถ้าท่านจะซื้อท่านให้เน้น เลขหนึ่งเป็นหลักนะส่วนตัวนี้ก็ให้ซื้อเบาๆลงนะฮะ อีกนิดนึงนะฮะกรณีอย่างนี้นะฮะ ถ้าห้าหนึ่งติดดับนะครับ ท่านใช้หนึ่งแปดเป็นตัว กันได้เลยนะฮะ อ่าหนึ่งแปดก็เป็นตัวอีกตัวเด่นตัวรองอีกหนึ่งตัวนะฮะผมขอเสริมให้แล้วกันนะฮะ อ่าสรุปนะครับก็สรุปตามนี้นะครับชุดมหาโชคนะฮะ จับกับชุดสูตรบนล่างยี่สิบปีงวดนี้ได้เลขวิ่งเพียงแค่ตัวเดียวนะฮะก็คือเลขหนึ่งนะครับ อ่า ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในสำหรับงวดวันที่ สิบหกพฤศจิกายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่จะถึงนี้นะ ก็ โชคดีร่ำรวยทุกคนนะครับมีเงินใช้เหลือกินเหลือใช้กันทุกคนเลยนะฮะ และสำหรับวันนี้นะครับก็ขอกล่าวขอบคุณทุกท่านนะครับอีกครั้งนะครับที่เข้ามารับชมทางช่องของ อาจารย์ลุงพารวยหนึ่งหกแปดนะฮะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของชุดสรุปแล้วนะครับของทางช่องของอาจารย์ลุงนะฮะ ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดี ครับ